เพื่อนๆ คะ นอกจากนิสิตโครงการเพชรในตมจะได้รับความรู้ทางด้านวิชาการจากในห้องเรียนแล้ว ก็ยังมีกิจกรรมพิเศษอีกมากมายค่ะ ที่ให้นิสิตโครงการเพชรในตมได้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติ ในวันนี้ค่ะ ดิฉันจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังค่ะว่า นิสิตโครงการเพชรในตมนั้นมีกิจกรรมอะไรมากมาย มาติดตามกันนะคะ นอกจากที่นี่จะให้ความรู้การเรียนการสอนในเชิงวิชาการแล้ว การปลูกจิตวิญญาณในเรื่องของการเป็นครูนั้นก็มีความสำคัญค่ะ เพราะการที่เราเป็นครูนั้นไม่ใช่เพียงแค่สอนลูกศิษย์ในด้านความรู้ค่ะ แต่จะต้องบ่มเพาะลูกศิษย์ให้เป็นทั้งคนดีและคนเก่งค่ะ และการที่เราจะสอนให้ครูนั้นรักในวิชาชีพ มีจิตวิญญาณของความเป็นครู ก็จะต้องขึ้นอยู่กับสถาบันที่มีคุณภาพด้วยเช่นกันค่ะดังนั้นสถาบันจะต้องมีการพัฒนาหลักสูตรให้มีความทันสมัยเป็นปัจจุบัน เพื่อให้นิสิตนะคะ เป็นนิสิตครูที่มีคุณภาพ และจบไปเป็นครูแบบครูมีคุณภาพ มีความรู้ความสามารถ และพร้อมที่จะทำหน้าที่ทุกอย่างเพื่อเด็กอย่างแท้จริงค่ะ สำหรับกิจกรรมของนิสิตโครงการเพชรในตมนะคะ กิจกรรมแรกเลยที่เราจะได้ทำตั้งแต่ชั้นปีที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมแบ่งปันความห่วงใยจากใจสู่สังคมค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมสำหรับนิสิตชั้นปีที่หนึ่งและชั้นปีที่สองค่ะ กิจกรรมนี้นะคะเราก็จะไปทาสีให้กับโรงเรียน มอบอุปกรณ์กีฬา มอบอุปกรณ์การเรียนให้กับโรงเรียนที่ยังขาดแคลนค่ะต่อไปเป็นกิจกรรมสำหรับนิสิตชั้นปีที่สามนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมค่ายเพชรอาสาพัฒนาชุมชน และก็กิจกรรมพัฒนาความรู้สู่อาเซียนค่ะ ซึ่งในชั้นปีที่สามนะคะ จะต้องได้ทำสองกิจกรรมนี้ สำหรับกิจกรรมค่ายเพชรอาสาพัฒนาชุมชนนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่เราจะไปสร้างห้องสมุดให้กับโรงเรียนที่ยังขาดแคลนห้องสมุดค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เป็นค่ายที่ใช้เวลานานพอสมควรนะคะ เพราะว่าเราจะไปสร้างห้องสมุดให้กับเด็กๆนะคะ ตั้งแต่เริ่มก่อสร้างจนเสร็จสมบูรณ์เลยค่ะ กิจกรรมพัฒนาความรู้สู่อาเซียนนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่เราจะไปเรียนรู้ชุมชนที่เขาอยู่ร่วมกัน อย่างเช่น ชุมชนนั้นมีทั้งชาวพม่าและก็ชาวไทยค่ะ เราจะไปเรียนรู้กันว่าเขาอยู่ร่วมกันอย่างไรค่ะ เราก็จะเป็นการได้ไปสานสัมพันธ์กับชุมชนที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมด้วยค่ะและกิจกรรมต่อมานะคะก็คือกิจกรรมอบรมอาชีพอิสระค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะจะเป็นของนิสิตตั้งแต่ชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่สามค่ะ กิจกรรมนี้นะคะเราก็จะได้ฝึกทำอาชีพต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำขนม การประดิษฐ์สิ่งของต่างๆนะคะ นอกจากจะเป็นความรู้ให้กับเราแล้ว เราก็ยังสามารถนำความรู้นี้ค่ะ ไปถ่ายทอดให้กับเด็กนักเรียนเมื่อเราไปเป็นครูได้ค่ะ กิจกรรมอบรมโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะ ดิฉันมองว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าปัจจุบันนี้นะคะ เทคโนโลยีหรือว่าคอมพิวเตอร์ต่างๆเนี่ยค่ะมีความสำคัญเป็นอย่างมาก นอกจากจะทำให้เราได้ความรู้ในเรื่องนี้แล้วนะคะ เราก็ยังสามารถไปถ่ายทอดให้กับเด็กๆต่อได้ค่ะ กิจกรรมต่อมานะคะก็คือกิจกรรมฝึกอบรมค่ายเกษตรค่ะ ซึ่งจะทำในชั้นปีที่สองค่ะ เป็นกิจกรรมที่เสมือนการเตรียมความพร้อม เพื่อที่จะไปทำกิจกรรมค่ายเพชรอาสาต่อในชั้นปีที่สามค่ะ กิจกรรมนี้นะคะจะพาพวกเรานะคะไปศึกษาความรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตเกษตรกร หรือว่าเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ กิจกรรมต่อมาค่ะ คือกิจกรรมพัฒนาบุคลิกภาพทางสังคมค่ะ เป็นกิจกรรมที่จัดให้สำหรับนิสิตชั้นปีที่สี่ค่ะ กิจกรรมนี้นะคะเป็นการฝึกบุคลิกภาพให้กับการคนที่จะไปเป็นครูค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดีแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้จริงค่ะ เพราะว่าการที่คนเราจะเป็นครูได้นะคะ ก็จะต้องมีบุคลิกภาพที่ดีเพื่อที่จะส่งเสริมให้เป็นครูที่ดีได้เหมือนกันค่ะ และกิจกรรมสุดท้ายนะคะ ก็คือกิจกรรมไหว้ครูของนิสิตโครงการเพชรในตมค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดให้กับนิสิตตั้งแต่ชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่ห้าค่ะ เป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญอย่างมากเลยนะคะ และก็จะจัดขึ้นในทุกๆปี เพื่อให้นิสิตนะคะ ได้แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณต่อโครงการค่ะ ได้แก่ทหารจากกอรมน อาจารย์ที่คณะ หรือผู้มีพระคุณทุกท่านนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่จะทำให้พวกเรานะคะ นิสิตโครงการเพชรในตมได้ตอบแทนผู้มีพระคุณค่ะ และกิจกรรมทั้งหมดนี้ที่ดิฉันได้เล่ามานะคะ ก็เป็นกิจกรรมดีๆที่นิสิตโครงการเพชรในตมได้รับ และก็ได้ฝึกปฏิบัติค่ะ สวัสดีค่ะ